ฟุตฟุตฟุต
มันมีตัว OC เหลือ3 นาทีด้วย
นออีมาโฮ
ไม่เห็นบอม
โอซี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 
โนบอมโนบอม
โอซีโฮไว้โฮไว้โฮไว้อย่าเพิ่งไหลโฮไว้โฮไว้โฮไว้
อย่าสเปซกว้างมากนะพี่โลคัสมีลูกเดียว
โฮไว้โฮไว้
ไหลอี
เกมอ่ะ
ยาว
นออีมานออีมา นออีมานออีมานออีมา บอกแฟมิลี่กลับมาหน่อยถ้ามันไม่มีอะไรรักของมันอะ นออีมาน
ยาวเลยว่ะ
ใครไม่ทันน้องอัพใครไม่ทันน้องอัพ
แทงตัวหน้าจ่ายรองเท้าไปแล้ว
โอเคโอเค นออีไม้เลยนออีไม้เลย รอหน้าชนหน้าชนมันหันมันหันมันหันระวังระวังระวัง นออีมา นออีมาจับได้ปะจับได้ปะ รอเดินนออีมาเดินนอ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 มาลูกอีลูกอีต้องโชกลูกอีต้องโชกลูกอีต้องโชกในห้า
รับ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 
รับรับอีต้องโชกในห้าสี่สามสองหนึ่งดับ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 นอนมาเดินอ้อมมอสมาติดตามโชกเดินอ้อมมอสมาคิวบิวนอนให้เรานอนให้เรานอนให้เรา นอนให้เรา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 คิวบิวคิวบิวนอนให้เรานอนให้เรานอนให้เรา คิวบิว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 นอนให้เรานอนให้เรา
นี้มันจ่ายรองเท้าไปแล้วเอเนี่ย
คิวบิวนอนให้เราให้ตายในเราในเราเห็นปะ คิวค่อยๆคิวบิวคิวบิวคิวบิวคิวรอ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  รับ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 เซาอีทมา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 เอเกตหน้าโชว์หน้าโชว์เลยห้าสี่สามสองหนึ่งดับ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 เซาอีทมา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 ผมดับจูตรงชกผมดับตรงชกขึ้นมาขึ้นมารอรับรอรับ รอเซาอีทมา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 ขึ้นมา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 เตรียมตัว defense เตรียมตัว defense เซาอีทมาเซาอีทมาขึ้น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 มารอรอโฮไว้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโฮนออีทมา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  เดินขึ้นน้องมาหน่อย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  ถ้าเดินอีทมาเดินอีทมาเดินอีทมาแทงอย่าลืมมาเดินอีทมาเดินอีทมา ลุกลุกรอรอเดินอีทมาเดินอีทมาเดินอีทมาอีทมาอีทมาลุกน็อตน็อตในห้าสี่สามสองหนึ่งดับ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  คิดบิวตายคิดบิวตายหัวโซเดอร์ โอเคนอนนอนมาโหมันลุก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 อีลุกอีลุกมันลุกน็อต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 ระวัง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 มันลุกน็อตระวังมันลุกน็อตรับเสารับเสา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 หิวเสาหน่อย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 เดินเสานอตอีทมาเดินนอตอีทมาเดินนอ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 อีทมา เดินอีทมาเดินอีทมาเดินอีทมาลุกเสาเสาเลยห้าสี่สามสองหนึ่งดับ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 เดินเวทมาเดินเวทมาเดินเวทมาเดินมันเทิร์นเวทเดินเวทมาเดินเวทมาเดินเวทมาปนเลยปนเลยเดินเวทมาเดินเวทมาปนปนปนลุกรอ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 มันจะมีแล้วมันจะมีแล้วรอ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 มันมีแล้วมีแล้วระบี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  เดินนออีมาเดินนออีมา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 ลุกลุกอีลุกอีรอรอรอเดินอีมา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 อีแบ็คไลน์อีแบ็คไลน์เดินลุกอีลุกอีในห้า 4 3 2 1ดับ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 อีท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 เดินอีทออกมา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 เดินนอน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 มานอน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 มาลุกระวังระวังมันลุกมันลุกระวังระวังระวัง ต้องนอนนอนจะลึกนอนจะลึกนอนจะลึกระวัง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  ระวังเดินนอนมาเดินนอนมาเดินนอนมันลุกมันลุกนอนมันลุกนอนรับรับรับนอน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 
มีหมอบหล่น
เดินนอนมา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 แล้วลุกนอนอีทนอนอีทต้องชกใน5 4 3 2 1ดับดับดับต้องชกดับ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 นอนอีทมานอนอีทมาถ่ายมาถ่ายนอนอีทมาถ่ายนอนอีทมาถ่ายนอนอีทมา
มีบอบลงมานะ เดี๋ยวดูให้
ถ่ายนอนมาถ่ายนอนมาถ่ายนอนมาคีดับตายแล้วเซาอีทมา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 
มีบอกมาข้างหลังนะมีบอกข้างหลัง
regroup โอเครีไปเดินไป
แพเน็ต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 วอแพเน็ตมา
north west ก่อนเดินไป north west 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 เดินไป
แพเน็ต
north west
เก้าดิแพเน็ตเก้าดิ
เดินไป north west เดินไป
แพเน็ตดิมาแล้วแพเน็ตดิมาแล้ว
north west north west north west มา north west มา โอเคโอเค south east มา
แพเน็ตดิมาตรงนี้แพเน็ต มา
south east มา south east มา south มาลง
มันโนซีแตกมันโนซีแตก
south มาลง south มาบอก เดิน north มาเดิน north มาเดิน north มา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 
ฮีน่าฮีน่าฮีน่า
เดิน north มาแล้วลุก west รอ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 เดิน north มาลุก west รอรอรอ west west เรารอเดินมาเดินมา
หลบอยู่เซาเวสเราหลบอยู่เซาเวสเราหลบอยู่เซาเวสเรา
โอเคโอเคเราลงมาลงมาก่อนลงมาก่อนลงโชกมาลงโชกมา
ยันคีจะลิฟยันคีลิฟยันคีลิฟยันคีลิฟ
โอเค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 
ยันคีลิฟยันคีลิฟแพเน็ตมา
มา regroup regroup regroup
ใหม่แพเน็ตมาอีกแพเน็ตมาอีกข้างหลังเซาเวสเรา
เดิน north east มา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 
Regrouping regrouping
เดิน north east มาเดิน north east มา
อ่ะพระแสงไปว่างเป็นตัดชุดหน่อย
ลงเสาลงเสา
ระวังนะระวังนะ
ลงเสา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  โฮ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 กลับมาหน่อยแทงกลับมาหน่อยแทงกลับมาหน่อย ลงเสามาลงเสามาลงเสา
ไอเนี่ยมันออนปิงผมนะออนปิงผมหัวมัน
เฮ้ยเอ็งเก็บเสาให้เราใน 5 4 3 2 1ดับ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 
หัวมันออนปิงผมหัวมันออนปิงผม
โอเคโอเคพาปรับชุบเพื่อนหน่อย
แพเน็ตจะน่าชนละหนึ่งสกินหนึ่งสกิน
north east มาก่อน north east มาก่อน north east มาก่อน
หนึ่งสกินหนึ่งสกิน
โอเค north east กลับมาก่อน north east กลับมาก่อน north east กลับมาก่อนเดี๋ยว
มาแล้ว
รอ regroup regroup north east กลับมา north east กลับมา พาแสงปรับชุบเพื่อนหน่อย
อ่า มาเดินต่อมาเดินต่อมาเดินไป
มันเดินเหมือน
ซอเว
จะเข้าบ้านอ่ะ
เดินเรื่อยๆใครเรื่อยขึ้นมานะบางส่วนขึ้นมา
โอเค south west มา south west มา
ขึ้นมาแล้ว
มันจะเข้าบ้าน
ไม่มีอะไร
โอเคมา up มา
มันจะเข้าบ้าน
up มา up มามา